Hello สวัสดีทุกคน หลายๆบ้านคงเริ่มเก็บฟางกันแล้วเนาะ บ้านหมอก็เริ่มเก็บฟาง แล้วนะทุกคน เป็นไงเด็กๆซันนี่ เมื่อวานปล่อย ทุ่งวันแรก ตาเหลียวบอกวิ่งดุกๆๆเลย ทุกคน ระวังลูกวัว1 เดือน ตั้งแต่แรกเกิดทุกคน ตั้งแต่แรกเกิดเป็นไปได้เลย 2-3 วันจนถึง3 เดือน ช่วงนี้ lumpy skin ยังมีแทบทุกพื้นที่เลยนะทุกคน ไม่ว่าจะผ่านการทำวัคซีนหรือไม่ผ่านการทำวัคซีน แต่ ส่วนใหญ่ ไม่ได้ทำวัคซีน ก็คลิปก่อนหน้านี้หมอบอกไปแล้วเนาะว่าทำไมลูกวัว ถึงติดเชื้อ lumpy skin เป็นรอบ2รอบ3ใช่ไหมหมอ ถ้านับเป็นรอบ2รอบ3ต้องหมายความว่าตัวที่เป็นแล้วครั้งหนึ่งมาติดรอบ2หรือรอบ3นะทุกคน แต่จากที่หมอลงพื้นที่ หลายๆที่มันไม่ใช่อย่างนั้น ชุดที่กำลังเป็น lumpy skin LSD เนี่ย คือชุดที่ เป็นวัวเล็กหรือลูกวัวเกิดจากภูมิคุ้มกันจากแม่ส่งถึงลูกมันตก หรือเกิดจากภูมิคุ้มกันในฝูงมันไม่ stable มันไม่เท่ากันมันขึ้นขึ้นลงลงเป็นอย่างเงี้ยทุกคนเป็นฟันปลา เป็นฟันปลาตัวไหนที่มีภูมิคุ้มกันสูง ก็จะไม่แสดงอาการ เป็นโรคให้เราเห็นหรือเป็นแล้วหายเลยส่วนตัวไหนที่มันมีภูมิตกมันก็จะมีทั้งแสดงอาการติดเชื้ออ่อนๆคืออาจจะเห็นตุ่มเม็ด2เม็ด หรือลูกวัวอาจจะเห็นเป็นปื้นเลยทุกคน อาจจะเห็นเป็นปื้นเลยแล้วก็ลูกวัว ความรุนแรงของลูกวัวจะเร็วมากเลยนะทุกคน เร็วมากพอเจอวันนี้พรุ่งนี้คือเป็นผื่นเต็มตัวแล้ว แล้วพอเจอวันนี้พรุ่งนี้เริ่มมีน้ำมูกแล้ว ติดเชื้อ3วันจะเริ่มลงปอดแล้วเพราะว่าช่วงนี้อากาศเย็น ช่วงนี้อากาศเย็น ก็ซีซั่นฤดูหนาว ก็จะมีลมมีความเย็นแต่ความชื้นในอากาศมันจะน้อย เพราะฉะนั้นทั้งคนและสัตว์ก็ต้องดูแลสุขภาพ นี่ ช่วงนี้ก็จะให้กิน S2 วัวหมอนี่คือกิน S2 ผสม S1 ตัดทุกต้นเดือน 5-7 วัน ถ้าช่วงไหนที่เป็น มีภาวะของโรคที่เสี่ยงมาก เช่น ก่อนหน้านี้ก็จะมีปากเท้าเปื่อย ปากและเท้าเปื่อย Foot and Mouth Disease หมอก็จะให้กิน 10 วันขึ้นไป ส่วนลูกวัวนี่กินสูตรขยายโครงสร้างไม่ต้องกรอกแล้วทุกคน ไซส์ขนาดนี้ผสมในอาหาร นี่ ผสมในอาหารให้กินไม่ต้องกรอก ส่วนนมถ้าเหลือนะ ส่วนนมถ้าเหลือ ก็เอามาผสมในอาหารไม่ต้องผสมเยอะ ค่อยๆให้มัน อันนี้เป็นข้าวบด ข้าวบด ข้าวเปลือกแล้วมาบด ลูกวัวกินแล้ว ทีนี้ ไม่ต้อง ไปซื้อบ้านหมอนี่ไม่ได้เลี้ยงอาหารเม็ดนะทุกคนจะให้กินอาหารเม็ดเฉพาะ แรกเกิด ตัวละประมาณถุงหนึ่ง อาหารนมลูกวัวถุงหนึ่งนี่10 กิโลนะทุกคน ก็กินประมาณตัวละถุง หลังจากนั้นเราก็จะฝึก ให้ลูกวัว กิน อาหารของเราเอง อาหารก็จะมีอยู่ ฟาง หญ้าสด แล้วก็ข้าวบดปลายรำ นี่ 100% ถ้าต้นทุน 100% นะทุกคน ต้นทุน 100% ต้นทุนที่สูงที่สุดคือต้นทุนค่าอาหารนะ ประมาณ 75% ของการเลี้ยงสัตว์คือต้นทุนค่าอาหาร ทุกคนเดี๋ยวเข้าใจว่าค่าพันธุ์มันสูง แต่จริงๆแล้ว 1 รอบวัฏจักร 1 รอบชีวิต 1 ตัว ของสัตว์คือต้นทุนค่าอาหารไม่ใช่สายพันธุ์นะ สายพันธุ์คือจ่ายครั้งเดียวจบ จะกี่บาทไม่รู้ แต่ค่าอาหารกินทุกวัน เพราะฉะนั้นถ้าเรามีการจัดการ เรื่องอาหาร ต้นทุนค่าอาหาร ที่ดีมีตัวช่วย บ้านหมอก็ทำเกษตรผสมผสานก็ จะมีการจัดโซนพื้นที่มีปลูกหญ้ามี ตัวที่สัตว์สามารถกินได้ เช่นต้นกล้วย ต้นอ้อย หญ้า อะไรอีกอะ ผักนี่ถ้ามันมีเยอะเกินวัวก็กินนะทุกคน วัวหมอกินผักอยู่ แต่ว่ามันก็ไม่เหลือมาถึงวัวหรอก เพราะว่า น้องปลาไปกินก่อน นั่นแหละ คือจัดแปลง ต้องมีแปลงหญ้านะทุกคน แล้วก็ มีปลายลำให้มันกิน ปลายข้าวมีพลังงานที่สูงมากนะทุกคนปลายข้าวมีพลังงานที่สูงมากสมัยโบราณเขาจะต้มรำบวกปลายข้าวหรือไม่ก็ข้าวที่เหลือจากการกินในครัวในบ้านนั่นแหละเอามาต้มใส่กันเอาไปเลี้ยงจะสังเกตว่าหมูหมากาไก่วัวควายอ้วนมากเลยนั่นแหละเพราะ ปลายข้าวมีพลังงานที่สูงมากแล้วทำให้วัวกินแล้วอ้วน สัตว์กินแล้วอ้วนอย่างหมูกิน ปลายต้มข้าวต้ม หรือรำต้มเงี้ย ก็บ้านไหนมีกล้วยก็สับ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 ผสมกัน การ ที่เราสามารถลดต้นทุนค่าอาหารได้นั่นหมายความว่ากำไรเราจะเพิ่มขึ้น กำไรเราจะเพิ่มขึ้นแต่ถ้าเป็นยูนิฟาร์มที่เลี้ยงเพื่อการค้าเขาไม่สามารถไปหา อาหารแบบที่หมอว่าได้ เยอะขนาดนั้นเพราะเขาเลี้ยงเป็นแบบ สิบสิบเป็นร้อยตัว หลายพื้นที่แบบ50ตัว100ตัวหลายร้อยตัวเลยเพราะฉะนั้นเขาเลยต้องกินอาหารสำเร็จรูป ซึ่งอาหารสำเร็จรูปก็จะมีทั้งเป็นแบบอาหารข้นอาหารเม็ด อาหารหยาบ ก็แล้วแต่ แต่ละฟาร์มจะจัดสรรอาหารให้วัวของตัวเองกินแล้วก็หลายๆฟาร์มสกายสตาร์ กินน่าอร่อยไหม ลูกของแม่พลอยกินอาหารเก่งทุกตัวเลยนี่ สตาร์ สตาร์แปลว่าดวงดาว นี่ลูกของแม่พลอย ผลงานของมิสเตอร์ดีบี เห็นนะ เมื่อกี้หมอพูดถึงไหนแล้วทุกคน นั่นแหละอาหารเป็นสิ่งสำคัญ นี่เห็นไหมต้นทุนอาหารอย่าลืมนะทุกคนต้นทุนในการ ทำฟาร์มหรือเลี้ยงสัตว์ก็จะมี1ต้นทุน ค่าสายพันธุ์2ต้นทุนโรงเรือน3ต้นทุนค่าคนแรงงาน4ต้นทุน ค่าอาหาร5อื่นๆก็จะมีพวกค่าน้ำค่าไฟ จิปาถะทั่วไป พวกวิตามินแร่ธาตุก็อยู่ในกลุ่มของต้นทุนค่าอาหารด้วยนะทุกคน นั่นแหละ ต้นทุนมันจะมีต้นทุนคงที่ก็จะมีพวกโรงเรือนสายพันธุ์ คน ค่าน้ำค่าไฟไม่ค่อยสวิงไม่ค่อยเปลี่ยนแปลงเท่าไหร่แต่ต้นทุนที่จะเปลี่ยนแปลงมากมาก ก็คือต้นทุนค่าอาหารเช่นเมื่อประมาณ2ปีที่แล้วเนี่ยทุกคนอย่างฟาง เนี่ยฟางก้อนหนึ่ง ซื้อขายกันเกือบ50 บาท ฟางก้อนหนึ่งเนี่ย เพราะฉะนั้นช่วงที่เก็บฟางได้ก็เก็บนะทุกคน ปีนี้ฟางสวยมากเลยเห็นไหม ฟางขาวเหลือง ฟางเหลืองไม่ใช่ฟางขาว หอมมากฟางใหม่หอมมาก นั่นแหละเพราะฉะนั้นการจัดสรร จัดการ อาหาร เป็นสิ่งสำคัญวันนี้หมอจะมาบอกว่าพอดี วันก่อนหมอแวะเข้าไปร้านเอเย่น ร้านค้า อาหารขึ้นทุกตัว อาหารขึ้นทุกตัวเลยทุกคนแล้วก็ขึ้นมานานแล้วแหละขึ้นอย่างต่อเนื่อง และทีเนี้ยตอนแรกหมอจะไปซื้ออาหารมาเสริมให้ลูกวัวแต่พอคำนวณนิวเทรียนแล้วทุกคนคำนวณค่าโภชนาการแล้ว คำนวณต้นทุนแล้ว ปลายข้าวเปลือกนี่นะทุกคน บ้านหมอจะมีโรงสีเล็กๆนะทุกคนสามารถบด สีแล้วก็บดได้ แยกปลายลำแล้วก็บดได้ เนี่ยบดข้าวเปลือก บดทั้งเม็ดเลยทุกคนข้าวเปลือกเนี่ยบดมาทั้งเม็ดเลย บดทั้งเม็ดบดเอามาให้วัวกินเลย ข้าวราคาละ8 บาท บดให้เลยอาหารกระสอบหนึ่ง400 กว่า อย่างอาหาร ยังฟีดเนี่ยอาหารลูกวัวแรกเกิดเนี่ย โลนึงเกือบ40 บาททุกคน แต่ให้กินไหมแรกๆจะต้องช่วยอยู่ เพื่อไม่ให้ไปโชกนมแม่มากเกินไปเพื่อให้ ลูกวัว ฝึกการย่อยอาหารเพราะว่าอาหารแรกๆของลูกวัวก็คือนม อาหารชุดแรกของลูกวัวตั้งแต่แรกเกิดจนถึง2 อาทิตย์ก็คือนม ประมาณ 7-10 วัน อย่างช้าลูกวัวจะต้องเริ่มกินหญ้ากินอาหารหรือกินดินเล็มหญ้าอ่อนๆอะไรได้แล้วนะทุกคน โดยสัญชาตญาณแล้วลูกวัว ประมาณ 4-5 วันเขาก็จะเริ่มกินละ เริ่มกินอาหารได้ละ เพราะฉะนั้น1ตัวของต้นทุนค่าอาหาร วัว หมอไม่เคยคำนวณนะว่า อย่างเช่น วัว ลูกวัวตัวผู้แรกเกิดจนถึงขาย ต้นทุนค่าอาหารเท่าไหร่ หรือแม่วัวตั้งแต่ซื้อเข้ามาแม่วัวสาวจนถึงให้ลูกหนึ่งท้องและขายลูกไปต้นทุนเท่าไหร่อันนี้หมอยังไม่เคยคำนวณเดี๋ยวหมอจะลองคำนวณดู แต่ว่าอย่างหมูหมากาไก่ ของหมูของไก่เนี่ยหมอคำนวณหมอเคยคำนวณแล้วก็รู้ต้นทุนว่า1ต้นทุน ของหมูขุนราคาเท่าไหร่1ต้นทุนของไก่เนื้อตัวหนึ่งราคาเท่าไหร่แต่วัวหมอยังไม่คำนวณทุกคน วันหน้าเดี๋ยว จะมาบอกเดี๋ยวลองไปคำนวณก่อนแล้วก็ มันจะต้องใช้ตัวเลขที่เป็นมาตรฐานสากล แล้วก็ที่เหลือแต่ละฟาร์มก็ไปบวกลบเอา ทุกคนก็จะมีตัวเลขมี M ในใจว่าราคาต้นทุนของวัวตัวหนึ่งจะประมาณนี้นะถ้าซื้อแม่วัวเข้ามาซึ่งถ้าเป็นแม่วัว F1 ก็ต้นทุนก็จะสูง ค่าตัวสูงทุกคนต้นทุนชีวิตของตัวนั้นมันก็จะสูงแต่ถ้าเป็นวัวบ้านๆหรือวัวที่ปั้นเองเหมือนหมอ ก็จะเป็นต้นทุนอีกอย่างหนึ่งหรือใครที่ซื้อแม่อุ้มท้องเข้ามาเลยวัวที่มันท้องอ่ะต้นทุนก็จะเป็นอีกแบบนึง นะทุกคน ใครที่ซื้อมาทั้งพ่วงเลย ซื้อแบบเป็นโครมเข้ามาโครมก็คือแม่ลูกเนี่ยก็จะเป็นต้นทุนอีกแบบนึง เพราะฉะนั้นต้นทุนในการเลี้ยงวัว ก็จะต้อง แยกแยะออกไปตรงนั้นก็ต้อง ไปใช้เวลาในการคำนวณแป๊บหนึ่ง ก็จะ มาบอกทุกคน คลิปต่อๆไปแล้วกันคลิปต่อๆไปจะมาบอกทุกคนว่าต้นทุนการเลี้ยงวัวจะอยู่ประมาณเท่าไหร่ แล้วเราสามารถที่จะทำกำไร สูงสุดได้ขนาดไหน สุดท้ายมันก็ไปอยู่ที่ราคาที่ทุกคนขาย ซึ่งแต่ละคนก็ พอใจแฮปปี้ที่จะขายตรงไหนก็แตกต่างกันเช่นบางคนก็ขายเป็นลูกวัวออกไป บางคนก็ขายเป็นวัวเนื้อออกไป บางคนก็ขายเป็นวัวสาวออกไปบางคนก็ขายเป็นวัวท้องหรือขายเป็นแม่ลูกออกไป มันต่างกันมากซึ่งมัน uncontrol ทุกคน มัน uncontrol ในการที่จะบอกว่า กำไรเท่าไหร่ แล้วก็ uncontrol ที่จะบอกว่าต้นทุนเท่าไหร่ บางบ้านก็มีการจดบันทึกนะจดไปจดมาก็ขี้เกียจจด บ้านหมอไม่จดเลยทุกคนรู้คำนวณคร่าวๆแค่นั้นเอง กำไรมันได้อยู่แล้วแหละทุกคนนะกำไรชีวิต นี่ไงขี้ก็ไปใส่ต้นไม้ ใส่ไร่ใส่สวนใส่นาเห็นไหม นี่กินเกลี้ยงเลย พลอยจะแสดงอาการเป็นสัตว์ยังจ๊ะ นี่ เห็นนะ นั่นแหละทุกคน อาหารเป็นสิ่งสำคัญ อาหารของคนและสัตว์ก็ต้องครบ5หมู่เหมือนกันนะทุกคน ต้องครบ5หมู่เหมือนกัน ก็จะมีโปรตีน ไขมันคาร์โบไฮเดรต อะไรอีกอะ วิตามินแร่ธาตุ ไขมัน นั่นแหละ วัวมันเป็นสัตว์ที่ต้องเขียวเอื้องนะทุกคนมันมีสีกระเพาะเพราะฉะนั้น อาหารหยาบมันก็ต้องการอาหารข้นมันก็ต้องการเราต้อง balance เราต้องจัดสมดุลให้ได้แล้วก็ทุกวันนี้ อาหาร มีหลากหลาย ให้เลือก ก็เลือกอาหาร ที่ คิดว่ามันคุ้มค่าแล้วนะทุกคน แล้วก็ ประมาณวันนี้นะทุกคนณวันนี้นะ ประมาณ 75% มันมากกว่า 70% ของ การเลี้ยงบริษัท คือต้นทุนค่าอาหาร ต้นทุนค่าอาหาร นะ แล้วก็ by product หรือ ผลผลิตผลพลอยได้ ผลพลอยได้จากเกษตร จากการปลูกอย่างอื่น ก็จัดสรรเราทุกคนว่ามันสามารถมาเป็นพืชอาหารวัวได้ไหม พืชอาหารสัตว์ได้ไหม เช่น นี่ไง ฟางข้าว เกี่ยวข้าวเสร็จก็อัดฟางเก็บไว้ สมัยก่อนก็จะกองกองกันสมัยนี้สะดวกสบายมีเครื่องอัดฟาง ก็ทำให้จัดเก็บแล้วก็จัดการง่าย นั่นแหละ ต้นกล้วยก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่สามารถเป็นอาหารสัตว์ได้ นะทุกคน ถ้าเราสามารถลดต้นทุนอาหารได้ นั่นคือกำไรเราก็เพิ่มขึ้น สิ่งสำคัญ คือสัตว์ต้องกินได้วัวต้องกินได้สุขภาพต้องดี ถ้าวัวที่มันกินได้มันไม่ป่วยสัตว์ที่กินได้ไม่ป่วยแต่สัตว์ที่มันป่วยมันจะหงอยๆเงาๆซึ่งซึมซึมแสดงให้เราเห็น มันจะกินตกนั่นคือมันเริ่มป่วยละมันเริ่มไม่สบายละ เราก็ต้องดูแล นะ วันนี้หลายๆบ้านวัวคือความหวังเพราะราคาข้าวมันพังไปแล้วทุกคน ปีนี้ข้าวงามแทบทุกบ้านเลยแต่ราคามันร่วง ราคามันไม่ดี ก็ คลิปก่อนๆหมอเคยบอกไปแล้วหมอบอกตั้งแต่ปลายปีที่แล้วแล้วว่าประเทศไทย ประมูล G2G ไม่ได้ ประมูลการส่งออกข้าวไม่ได้ เพราะฉะนั้นก็ต้องทำใจว่า3ปี5ปีราคาข้าวก็จะอย่างนี้แหละทุกคน เพราะฉะนั้น ต้องคิดใหม่นะคิดนอกกรอบ คิดเดิมมันก็เหมือนเดิม ดีกว่าเดิมมันคงเป็นไปไม่ได้หรอกทุกคน ถ้าเราคิดใหม่ ผลลัพธ์ใหม่ๆอาจจะเกิดขึ้นแล้วก็ดีแล้วก็เจ๋งกว่าเดิมก็ มีเยอะนะทุกคน เนี่ย วันนี้แวะมาบอกทุกคนพอดีเมื่อวานเห็นราคาอาหารมันไม่ลงสักทีทุกคน ราคาอาหาร หน้าร้าน อาหารเม็ดอาหารข้นอาหารข้นที่เขาขายอาหารหมักยีสต์ที่เขาขายถุงละ50 บาทก็ไปดูเอานะทุกคนหมอบอกไม่ได้หรอกว่าของใครดีของใครไม่ดี เพราะหมอไม่ได้รู้ว่าในสูตรเขาใส่อะไรบ้างกระบวนการการผลิตเขาทำยังไงบ้าง นะทุกคนแล้วก็วัวบ้านหมอ ไม่เคยกินอาหารหมักยีสต์ วัวบ้านหมอไม่เคยกินอาหารหมักยีสต์หรืออาหารข้นที่เขาขายตามท้องตลาด นะ นั่นแหละหมอก็เลยบอกไม่ได้ แต่ถ้าฟาร์มนี้แบรนด์นี้หมอก็พอรู้ได้แต่ก็ไม่ได้รู้ทุกอย่างเพราะมันเป็นความลับ มันเป็นความลับทางการค้าทุกคนเราไม่รู้หรอกถึงรู้ก็บอกไม่ได้ เพราะมันติดลิขสิทธิ์ นะ ทุกคนย้ำ คิดใหม่ทำใหม่ ผลลัพธ์ใหม่ๆจะเกิดขึ้นแน่นอน ดูแลสุขภาพนะทุกคนเจอกันคลิปหน้าจ้า วันนี้หมอส่งของให้ส่งเสร็จแล้วแจ้งเลขที่พัสดุตามช่องทางที่เราคุยกันนะจ๊ะ นี่สกายจะ3 เดือนวันที่16นี้นะทุกคนผลงานของมิสเตอร์ KF 68 อเมริกากับแม่ถุงทอง แล้วก็แม่ถุงทองผ่านการเช็ครอบเป็นสัตว์1รอบไปแล้ว ก็ลุ้นต่อ เห็นไหม